ตอนนี้หญิงเอ้ยจากอดีตอดีตของก่อนแก้วก่อนค่ำจักโพมาแต่ใส่ดอกสูมาคอมเมนต์สีแปลกๆได้อีนั่งน่ะนะแมนสบายดีไหมคะตอนนี้แมนอ้วนขึ้นมากเลยตั้งแต่ตอนอยู่กับเราแมนพร้อมผอมอ้าวแล้วอีนางนี่ฟังเบิงทะแมงทะแมงแล้วเด้อกินบ่ชอบมาพากลแล้วแต่กะยาอดีตคืออดีตค่ะสาวพักค่ะตอนนี้เธอควรไปนั่งเพราะว่าตอนนี้เขามีเมียเฒ่าแล้ว <laughs> ก็มีอยู่หลายคอมเมนต์เนาะบอกฉันว่ายายนั่นตีท่าพับผ้าห่มเจ้าแมนคันต่อหน้ากล้องฉันก็สิพับจังซี่ละแต่ว่าคันอยู่หลังกล้องนะม่วนอวกยอกจังไดจังสั่นค่ะบ่พับ <laughs> ตื่นง่วงเงี้ยยางเซ่ซกเซ่ไส้มากก็ไปหาเปิดหาไงข้างสมบัติก็สิมีหมูเนื้อแดงที่ฉันหั่นไว้แต่สังใดบุก็สิเอามาละลายไว้จากนั้นก็สิเอาผักย่างต่างหยามาทำการล้างผักก็สิมีอีหยังแน่วะติบักทั่วเหี่ยวเหี่ยวแล้วก็ใบบักกูดที่เกือบดำแล้วก็บักพริกที่เหี่ยวเตบเสบนั่นล่ะ <laughs> บอกทั่วฉันก็สิเอามาทำการหั่นเป็นท่อนเป็นท่อนไว้ส่วนใบบักกูดก็สิมาทำการสีเครื่องแล้วก็บักพริกสิมาทำการหั่นเป็นท่อนเป็นท่อนตามนี้ล่ะหลังจากนั้นก็สิตั้งกระทะใส่น้ำมันจักน้อยค่ะพอไว้หยังวาติเฮาก็สิทำการทอดไข่เจียวให้ก้อนแก้วก้อนค่ำกินจักหน่วยนึงอย่าทอดหลายมันเปลืองออกกามากินแล้วก็นอนดอกอย่ากินหลายเถอะมันสิอ้วน <laughs> มันก็บ่รู้ดอกหญิงวันนี้คือเฟซอวตารหรือว่าเธอเป็นอดีตแฟนเก่าของก้อนแก้วก้อนค่ำอีหลีถึงตะกี้พวกเธอสิเคยหักกันซ้ำใดแต่เสียใจค่ะซุมื้อนี้ฉันตะคุบออกมาเป็นพ่อของลูกเรียบร้อยแล้ว <laughs> อดีตก็คืออดีตค่ะหนูเคยได้ยินไหมลูกอดีตก็คือขาตะกะแตนเพราะว่าณตอนนี้ผู้บ่าวนาเอ็นได้ตกเป็นพ่อของลูกฉันเรียบร้อยแล้วค่ะฉะนั้นไปนั่งขยิงบ่ควรแสดงตัวหลังจากทอดไข่เจียวเรียบร้อยแล้วสเต็ปเดิมกระทะเฮาก็บ่ต้องล้างก็ใส่น้ำมันลงไปอีกเสร็จแล้วก็เอาพริกแกงของเฮาลงไปผัดให้มันหอมจากนั้นก็เอาหมูชิ้นพันปีของเฮาลงไปทำการผัดก็สิผัดจนหมูเปลี่ยนสีเสร็จแล้วก็เอาบักทั่วเอาใบบักกูดแล้วก็เอาบักพริกที่เฮาซอยไว้ใส่ลงไปจากนั้นฉันก็สิมาทำการปรุงรสด้วยน้ำตาลรสดีแต่ที่ขาดบ่ได้เลยก็คือผงนัวแล้วก็ซอสฝาเขียวแล้วก็ซีอิ๊วขาวสเต็ปเดิมตามสูตรค่ะจากนั้นก็สิเติมน้ำเปล่าลงไปจักหน่อยเพราะให้มันบ่แห้งแล้วก็คนส่วนผสมให้มันเข้ากันซิมรสชาติได้ที่แล้วก็ยังบ่พอเด้ก็เติมซอสหอยนางรมลงไปอีกค่ะตบท้ายก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะผัดพริกแกงถั่วใส่หมูชิ้นจ้ากับข้าวของคนออกกะตีหามื้อนี้สงสัยสิหิวข้าวแห้งเพราะก้อนแก้วก้อนค่ำของเมียน้ำก็ยังบ่ทันได้ไปอาบได้เพิ่นน่ะฟ้าวมานั่งซัดข้าวบ้ามๆแล้วเบิ่งกินพูนจานสิไว้มันอ้วนได้จังได๋ก็ตอนอยู่น้ำเธอเธอบ่พามันกินข้าวติหญิงมาอยู่น้ำฉันฉันบ่ได้เลี้ยงเฟี้ยงเด้ฉันเลี้ยงข้าว <laughs> หรือว่าคันเป็นเฟสอวตารก็อย่ามาพยายามปั่นเด้อค่ะพวกเธอมาเฮ็ดหยังคู่ฉันบ่ได้ดอกเพราะว่าหยังว่าติซัวฉันสิสู้ลั่นฟันแทงมาได้บ่ก้อนแก้วก้อนค่ำปานนี้ของแปลกๆจังซี่จ้างก็บ่ยอมปล่อยถิ่มเด้อค่ะ <laughs> หลังจากนั่งเฝ้าเขากินข้าวแล้วก็อีหลากอีเลียคือเก่าได้สูบ่อยากไปเฮ็ดงานนี่ล่ะคันได้เข้าคนละกะฉันน่ะส่งติดติดเขาเด้แต่ก็สิติดเฉพาะวันธรรมดาเท่านั้นล่ะสุกหันษากับป้าทีมเขาไปหากินเหล้าคือเก่า <laughs> มาฮอดโรงงานก็แต่เจ็ดโมงเช้าพุ่นละก็ไปหากินข้าวกินน้ำอยู่โรงอาหารคือเก่าและนี่หัวหน้าฉันผู้เสียขาวๆผู้ไปร่วมกินข้าวโรงอาหารนำกันซุมื้อ เอฟ ซี หลายคนก็สิถามเนาะมื้อใดเจ้าสิเป็นหัวหน้ามื้อใดเจ้าสิเปลี่ยนใส่เสื้อขาวหญิงอย่าว่าเถาะแต่หนังสือฉันก็เพิ่งอ่านออกมื้อวานนี่ขนาดเว้ากับคนฉันยังเว้าผิดเว้าถูกเว้าบ่รู้เรื่องเสียฉันเอาวุฒิภาวะอีหยังไปเป็นหัวหน้า บอบออย่าให้ฉันไปเป็นเถาะฉันบ่ได้มีความรับผิดชอบอีหยังสูงขนาดนั้นแค่ฉันต้องมารับผิดชอบลงคลิปแบบเธอเบิ่งซุมื้อฉันก็ถือว่าพอแห้งแล้วเด้และนี่ฉันน่ะเป็นโรคจิตอย่างหนึ่งได้สูเห็นผมหงอกคนบ่ได้มันคันแขวแหมก็ยืนลุกแหมมันกลางเดินโลดล่ะ <laughs> ก็หลายคนถามฉันเข้ามาว่าฉันใส่แป้งอีหยังหน้าฉันคือเนียนแท้ฉันก็ใส่อยู่หลายยี่ห้อแต่ที่ฉันใส่อยู่ตอนนี้ก็คือแป้งพับของแบรนด์เจ้านางค่ะฉันสิให้พวกเธอมาเบิ่งว่ามันเนียนส่ำใดนี่ฉันลองทาเคิงหน้ามันสีขาวสีเนียนบ่คักเลยได้หญิงแป้งเขาก็สิมีทั้งเบอร์สี่เบอร์เบอร์ที่ฉันใส่นี่ก็สิเป็นศูนย์หนึ่งสำหรับคนผิวขาวก็สิขาวอมชมพูน่ะนะแม่นบ่วะ <laughs> หมายถึงหน้าเจ้าของน่ะอมชมพูแม่นบ่ทาเข้าไปแล้วมันเนียนกริบเลยได้หญิงและอีกอย่างมันก็กันน้ำบ่เป็นคราบพร้อมค่าแล้วก็ควบคุมความมันได้ดีเลยล่ะส่วนแพ็กเกจเขาก็สิเป็นแพ็กเกจใหม่เด้มันจะเป็นแพ็กเกจสองชั้นเลยนะชั้นบนก็คือแป้งชั้นล่างมันก็จะเป็นที่เก็บพับเพื่อสิลดการอับชื้นแล้วก็ยืดอายุการใช้งานได้โดนคืนแล้วก็อีกอย่างแป้งเขาก็สิมี เอส พี เอฟ สิบห้าพร้อมเด้กันแดดได้พร้อมค่ะและนี่อีน้องสาวฉันก็จากช่องน้องจุฬามาไว้ล่ะค่ะนางก็ใส่แป้งเจ้านางคือกันแต่นางก็ใส่เป็นเบอร์ศูนย์สองก็สิสำหรับคนผิวสองสีเพราะว่าผิวนางอ่ะเป็นสิวค่อนข้างผิวคือสีน้ำผึ้งจังสีนะเขาก็สิมีจำหน่ายมีขายอยู่ตามร้านวัสันหรือร้านอีฟแอนด์บอยและตามช็อปบิวเทียมค่ะแล้วก็ดิฉันสิแปะลิงก์ไว้ให้มองแคปชั่นแล้วก็มองตรงคอมเมนต์ให้อีกผู้ใดที่สนใจก็ไปหามาใส่กันได้เลยเด้อและอันนี้ก็คือสภาพหนังหน้าหลังจากใส่แป้งเจ้านางไปหลายชั่วโมงแล้วค่ะ